โอ้ยบินชนประตูน่าสงสาร
ใช่ตา
วันหลังต้องเขียนไว้ว่าระวังกระจก
วันหลังจะเขียนไว้ว่า
นกมันอ่านออกอยู่แล้วครับตา
ไม่แน่ใจ <laughs> อ้าวถ้ามันเห็นตัวหนังสือมันอาจจะแบบว่าเฮ้ยมันมีอะไรขวางอยู่ก็ได้
วันหลัง
มันก็เลยจะบินไปทางอื่น
ปั๊มหัวใจมันปั๊มหัวใจมัน มันจะฟื้นไหมเอาปั๊มหัวใจค่อยๆปั๊มแล้ว
ปั๊มมันหัวใจมันอยู่ตรงนี้เหรอ
ทั้งสองฝั่งเลยลองดูลองดู ปั๊มหัวใจมันมันจะฟื้นไหม
ต้องเอาที่ช็อตไฟฟ้ามาช็อต
<laughs>
ต้องสเปซสตาร์หน่อย
สัตว์เป็นสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเพื่อนทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นอาเวลาหนตัวจงเป็นสุขเป็นสุขเลยอย่าได้มีความทุกข์ตาทุกข์ใจเลยสุขเกียตามอย่าลันตัวจงมีความสุขตาสุขใจรักษาคนข้าพ้นจากพูดไปทั้งสิ้นเถิด